สวัสดีครับผมคุณยายนางคร
สวัสดีค่ะยายนา
จ้าสวัสดี
ับ
ยายนางค่ะ
จ้าโอ้ยบ่สุกบ่มานแท้น้องเอานางคือเปิดไฟมันกระเดียมตา
เอามันเป็นแฟลชจ้ะ
มาบอก
อ๋อมัน
อืม
มันอัตโนมัติอะค่ะยาย ได้นะคะ
เอาบัดนี้ เอาบัดนี้เรียกบ่ฝันดินี่
ฮะ
ผู้ใดฝันเนี่ย
โอ้ยฝันจังไหนมาเอาเลขสูตรกับเซียนนี่เดี๋ยวนี้
ถาม เอาก็มา
<laughs> อย่าฝ่าฝันนี่ครับผมคุณยาย
เอาก็ บ่ถามผู้ฝันน่ะมาประกอบกันแน่แหม่สันดีที่สิตะลุไปนี่
ครับ โอ้ บ่ฝันประกอบแล้วเนาะเอาสูตรล้วนๆโลดฝันก็ต้องเอาฝันคุณยายนางนี่แล้ว
โอ้บ่
ยายนางบ่ฝันแน่มันบ่
ยายนางบ่ฝันดิ
เออยายนางบ่ฝันยายนางพาเด็ดหมัดเยอะ
ยายนางเด็ดมัดกับไข่ตัวยายนั่นห้นย่านมัดนึง
นั่งเด็ดหมัด เออ
โอ้ยมวนมวนมวนเนาะบ่โศกบ่เศร้าเนาะ
เฮ้ยเนาะ
ใช่
ถือกบ่ถือกก็บ่โศกบ่เศร้าเนาะ
มัน ครับมันโศกมันเศร้าบ่ได้แล้วครับคุณยาย
สบาย ทำใจให้สบาย
ครับบ่ว่าสิถือบ่ถือแต่ว่างานเท่าก็ต้องไปคือเก่าครับ
แมนแมน
ค่ะ
ต้องทำงานทำการคือเก่า
แมน เอ้าคันบ่เฮ็ดสิได้บ่เนาะแต่แม่แม่นั่งอยู่ซื่อแม่ยังบ่
เนาะ แม่น มันมันกลายเป็นอดีตไปแล้วเด้ครับ
แม่น
มือว่านนี่กลายเป็นอดีตไปแล้ว
อืม
ไอ้สี่หนึ่งเจ็ดน่ะนะ
อดีต
อดีตที่ฝังใจ
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงอนาคตดีกว่านี้ครับคุณยาย
โอเคเอาสันว่ามา
ตั้งแต่ปีกายนี่เลขวิ่งคุณนายบอกเออคุณยาย
อืม
คุณนาย คุณนายนั่ง
คุณนายย่าง ตั้งแต่ปีกายนี่เลขวิ่งคุณนายคุณนายย่างคุณ
คุณนางยายคุณยายนาง
คุณนางยาย บ่หลุดจักเถื่อ
ค่ะ
มาหลุดงวดที่บางนึงนี่เป็นงวดแรก
อืม เออ
เพราะว่าคุณยายบ่มีตัวรอง
บ่มีตัวแดงร่องเอาหารุ่นวนเตี้ย
ห้าล้วนๆเลยครับมั่นใจแห้งครับทอตัวร่องนั้นตัดถิ่มย่ายว่ามั่นใจแล้วว่าสั่น
เออมั่นใจแล้ว
ครับนี่แหละคือ นี่คือมันเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าครับคุณยาย
อืม
ค่าเกิดงวดใดเฮามั่นใจค่าเกินไปนี่
แล้ว
นี่ มันสามารถที่จะผิดพลาดได้จังสิไหม
มั่นใจหาแห้งโพดเนาะ
ครับ มันใจแห้งอีหลีน้องงวดของหันเนาะให้ว่าฟันเน้นๆเลย
เออ ว่า คันเออคันว่ามาหานึงก็เป็นหาศูนย์วันโอ้
ครับ
ยมั่นใจโพดเตี้ย เนาะ
ครับ
บ้านนี้
อันนั้นอดีตผ่านไปแล้วครับบ่เป็นหยังครับเรามาพูดถึงอนาคตครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แมน
บาทนี้ก็สิมาพุ่นละตั้งต่อกันอีกสิบห้าวันข้างหน้า
จ้างก็บ่ถึงวัน
เอาบ่ฮอดบ่
บ่
โอ้มันมียี่สิบแปดนาะครับเนาะ
เอามันมียี่แปดหนึ่งเนาะ
โอ้มันนี่วันที่สิบเจ็ด
เออ
อีกสิบเอ็ดวันค่ะ
เออ
อ๋ออีกสิบเอ็ดวันเหรอ
ตอนนั้นเนี่ย
โอเคโอเคเอางวดนี้ให้ว่า บ่เป็นหยังครับสิบเอ็ดมื้อเวลาเฮากับเพียงพอแล้วบัดนี้คุณยายของคุณยายงวดวันที่หนึ่งมีนานี่เพียงไหนแน่ครับ
นี่แล้วเป็นเป็นจังแม่ออกมาจังสี่แล้วแต่ว่าขั้นเลขขั้นเลขบ่ท่านได้ขี้นี่ให้หมู่เจ้าซับเอาเด้อหั่นน่ะสิเป็นห้าสามบ่หรือสิเป็นเจ็ดห้าประมาณนี้นะนาย
เอาเดี๋ยวเอา
เออ
ลงไปเบิ่งกระสัน
เออนี่นะให้ขี้เอา
เลขบ่ทันได้ขี้คือเลขบ่ทันตัดบ่ครับคือจังได
แมน จ้าจ้าเลขว่าในตัด
บ่ทันได้เจาะเพิ่นหังว่าซี่นะ
เออบ่ทันได้เจาะ เออเลขไม่ทันได้ขี้
เพิ่นว่าโบราณ
เออเลขโบราณ
ว่าซี่ว่าซั่น
อืมขี้
คันหมู่เฮาว่าเจาะนะ
ขี้ ขี้ยังบ่ทันฮู้ว่าตัวใดมันสิมาอยู่หลักใดหลักใดประมาณนี้นะนายก็คันว่าอยากได้ก็เฮ็ดให้ไป
ครับ ต้องงวดเนาะครับเนาะ
จ้าเฮ็ดไปตอง
เอาต้องงวดเอาไว้พิจารณามังกรนี่ครับผม
แม่น
ไปว่ายายนางเนาะ
อ่า
อืม
คันมันเล่าหลุดเทียหนึงบัดงวดต่อไปเป็นสามตัวแล้วดิว่าตามสังเกต แปลกอยู่ดิ
สามตัวแตกป่ะครับ
แม่น
สามตัว
เอาลอง
สามตัวก็
เคยเห็นเคย
เบิ่งดู
สิห้าสามเก้าเนาะบนเนาะแม่น
เห็น อืม
อืม
บ่
แต่คากงวดนะ
นั่งนั่น
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์บนเด่นที่เจ็ดเป็นป่ะครับคุณยาย
จ้า
รองห้าเนาะ
จ้า
อืมสามตัวจับให้ห้าเจ็ดสาม
นั่นละ จ้าละให้ขี้เอาก็ยังว่าข่อยขี้บ่นั่นบ่มั่นใจปานใดมันบ่ได้ มันก็สั้นซีดโพดนะนายเว้าง่ายๆคือกะสั้นซีดโพดอันนี้คือไปเป็นแนวทางให้เพิ่นซังก่อนแหม
ครับ
ให้ไปเบิ่งเอา
เอาไปแนมเหรอ
อืมเอาไปแนมดู
แต่ว่าคุณยายครับ บนเด่นเจ็ดว่าสั่นเลขจับคูซีหาข้างล่างคือมันมีเจ็ดจากโตสินี่ผมเลี้ยวหาอยู่นี่
บ่มีก็สร้างมันโถก็คอยขี้เอาก็ยังว่า
<laughs> มันหกขึ้นมาหลายเสร็จสินี่
เอามันมาหลักหกเนาะเลขเนาะ
<laughs> บอกครับ
เออมันมาหลักหก
แต่ว่าบ่เด่นดิ
เออบ่เล่นดิบ่เล่นดิ
เลขมันหลักหก แต่ว่าบเด่นที่หกนี่
บ่เออ
อืมบ่
โอ้ย
เด่นเจ็ด
เล่นเออ
ผมละงงไว้บาดนี้ <laughs>
เออเดี๋ยว คันคันมันมาน่ะนะมันสิมาหกขาแม่นบ่
ครับ
หกขาหกสาม
อื
ถ้าเป็นไปได้นะบ่มันเคยมาบ่เลขคู่
ม หกห้าก็เคยมากครับหกสามก็เคยมากคือกัน
หกหก อืมหกหกนะเคยเคยมาบ่
เคยคือเก่าน่ะ
หกหกก็เคย
บ่เห็นบ่งวดก่อนน่ะสิบเอ็ดน่ะครูบ่
อืมแต่ว่างวดงวดนี้นะคันเจ็ดมานี่มีฮอดเจ็ดเจ็ดดิคันมันมาเป็นคู่นะมีฮอดเจ็ดเจ็ดแต่ว่าบ่ทันลง
อืม นี่ งวดนี้นะครับได้ยินแววแวว
เออ อืม
เอฟซีคอมเมนต์มาว่า
เออ
แอดงวดนี้เลขสัญจรนะว่าสัน
ยาย <laughs>
จังว่าผมมาคิดโอ้ยสิมาขาเซียนอีกบ่น้อสันดอก
อีแมนแมนแมน
เลขสัญจรนี่เนาะสันดอก
เหมือนเที่ยวนี้สัญจรภาคใต้นะคะ
อืม อืม
ภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะภาคใต้
ไปภาคใต้
แถวแถวนครราชสีมา
เออใต้ที่
<laughs>
เห็นในในเห็นเขาแชร์ในไลน์เนาะ
เหรอ
เขาบอกว่าประมาณว่าช่วงภาคใต้
ภาคใต้ตอนไหน
ภาคใต้
จังหวัดอะไรนะเดี๋ยวสักครู่
สัญจรมาดิ
อืมสัญจรโอ้ยย่าน
ครับผม
สัญจร
เด้บ่สัญจรถ้าเขาบ่ล็อกก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
สัญจรชอบออกเลขแปลกๆค่ะ
โอ
เอ้่อ
วันจันทร์วันจันทร์ออกไป
งวดนี้เลขออกวันวันพุธเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย
จ้าออกวันพุธ จ้า
คุณยายเด่นเจ็ด
พืชคืนสิบคำ
แต่ว่าเลขติดเจ็ดมีแค่เจ็ดสามหางเดียวครับผม
อืม
นะครับ เลขติดเจ็ดนั่นมีแค่เจ็ดสามหางเดียว นะครับ เลขมันมาหลักหกครับแต่ว่าเด่นเจ็ด
อืม
นะครับเนาะลองลองมาไปลองไปนอนคิด เบิ่งอ่าอันนี้คิดว่าคุณยายอาจจะให้เป็นปริศนาก็ได้ครับ
เลขว่าหลักหกเท่าเด่น
ครับเลขมันมาหลักหกครับแต่ว่าเด่นเจ็ดครับผม
เด่นเจ็ดล่องห้า
ครับ มาหลักหก
อืม
<laughs>
ให้เอาไปคิดได้ไหมอย่าว่าจะเอาเลขย้ายนางไปยิ่งได้ไหมเราเนาะบอกหลายเที่ยอยู่
ครับ ครับ บ่ที่จริงนะ คุณยายนางสิซื้อแบบนี้ครับที่ให้มาจังซี่เนี่ย
อืมให้ไปคิด
เพราะว่าคุณยายเนี่ย ฟันให้เป็นในๆแล้วครับผม เด่นเจ็ดก็มีแค่เจ็ดสาม ล่องหาก็มีแค่หกหานั่นแหละ
อืม
นะครับให้ว่าถ้าเอาตามตัวเด่นกับตัวร่องเนี่ยจะมีแค่อย่างละหางครับ
อืม
<laughs> อันนี้คือบอกใบครับบอกใบ
บอกไปฟันฟันตรงๆสิ
ครับนี่คือความความคิดเห็นส่วนตัวครับผมส่วนล่างเด่นศูนย์รองสอง เด่นศูนย์รองสองนี่ จับคู่หกศูนย์ หกสาม สี่ศูนย์ ศูนย์สองอันนี้โอเคอยู่ครับผม นะครับ
อันนี้ไม่งงนะคะ
อ่าเพราะว่าติดศูนย์ทั้งสาม
อันนี้ อันนี้ไม่งง
ครับ
อันสองตัวล่างบ่งง
ค่ะ
ครับ
สามตัวนี่มันเป็นสามตัวบนไงคันเดียวนั้นมันสิได้หางโพดประมาณนี
ครับ
อ๋อ้ค่ะ
ว่า
แต่หกสามนี่คุณยายดึงลงมาข้างล่างน้ำครับมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนและล่างถูกไหมครับ
จ้า แม่น
เห็นไหม
เลขเลขในอันหลักมันก็มีแค่แค่สี่ตัวซ้ำนี่วันนี้หามันลงไปล่างแล้วหกสามลงไปล่างตัวนึง
อ่าเบิ่งเด้อเลขออก
อืม
เก้า สอง จากนั้นมาแปด ศูนย์
อืม
บาทนี้สีบ่เป็น เจ็ด
เจ็ดหยัง
สบบาทนี้ <laughs> เก้าแปดเจ็ดสิบลดลงยังสี่บ่ครับ
เก้าแปดเจ็ดตีเอา
ครับ ก็ล่องเบิ่งเนาะเจ็ดนี่คุณยายมีอยู่แล้วเด่นอยู่ด้านบนครับแต่ว่าเน้นเด่นที่ด้านบนคือเจ็ดรองห้าแต่ว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าบางเทื่อเด่นบนมาล่างก็มี
ลองเบิง อืม มันบ่ท่านในแม่นงวดโอ้มันบ่แม่นท่านเทียเดียวเฮามาทายน่ะมันจะมีอีกอยู่แต่ว่าคันตัวใดสิตัดออกตัดเขามันก็เป็นอีกสถานหนึ่งแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือให้ไปเป็นแนวคิด
คร่าวๆก่อน
จ้าไปเป็นแนวคิด
ครับเอาแบบคร่าวๆก่อน
ไปเป็นแนวคิด
พิจารณาเบิ่งครับอันนี้คือคุณนายเห็ดออกมาตะอ่าคุณคุณนายอีกแล้ว
สงสัยงวดหน้าจะเข้าทั้งบน
มันสิได้เป็น
เอ
ทั้งล่างไหมคะ
เออ
อ
น้องจะได้เป็นคุณนายละ
จังวะ
มันจะเป็นนั่งบุญทั้งล่างแล้วบัดนี้รางวัลที่หนึ่งเขาแล้วเด้อจ้า
เปลี่ยนสถานะ เลื่อนตำแหน่งให้ค่ะ
คนมีโชคไปกินหยังมาหมู่หนังแมบ
เอา
เอิ้นแต่คุณนาย
บ่
ง่ายนายง่าย
บ่พูดถึงว่าขั้นเด้าผิดเด้าผิดหมดมือนี่สะเบิงเนาะ
นาย
ค่ะ
อีหลี
มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับผิดมาแต่เมื่อวานแล้วตั้งหลังเลขออกกันละอาการนี่
อืม เอาแล้ว
เขาเสียอาการ
อาการนี่เกิดขึ้นหลังเลขออกครับผม
โอ้ ตกใจตกใจ เขาว่าฮะนี่มูเจ้าได้ผู้จัดค่าน้ำห่อนน้ำ
ถูกอยู่ผมถูกอยู่แต่ว่าหังมาได้ทุนครับ
เยอะ
ถูกอยู่อ่าเดี๋ยวเด้อบาทนี้ก็ ล่างเนาะหกศูนย์หกสาม สี่ศูนย์ศูนย์สอง อ่ายังบ่ทันได้เน้นมีตัวเน้นบ่ครับรอบนี้
เน้นก็เน้นขั้นสิเลขเลขสิมาต่ำหือมาบนโอมาสูงขั้นตัวสูงก็จะเป็นหกสามขั้นต่ำเนาะก็จะเป็นศูนย์สองเลขนะเอา
ให้วงเลยไหมคะ
เออเออเอาวงเอาวงเลยเอา
ค่ะ
หกสาม
วงตัวที่คุณย่าคิดว่าเป็นตัวเน้น
เออ
หกสามกับศูนย์สองเนาะ
เป็น เออศูนย์สองตัวกันนะ
ค่ะ
ศูนย์สองตัวกัน
จ้ะ
ตัวกันหรือตัววงครับตัวเน้นไหม
ตัวตัวเน้นหกสามแหม
อ๋อก็มันมีบนกับล่างไงคะคุณยาย บนหกสามเน้นหกสามใช่ไหมล่างเน้น
เอา อืม
ศูนย์สองเนาะ
โอเค เออก็ให้ความคิดจังสี่ได้ไหม
ค่ะ โอเคคุณยายนางนะคะ
อืม เออ
เอา
หกสาม
นั่นน่ะ อืม อืม
ศูนย์สองถูกต้องไหมคะคุณ
อืม
คุณย่านั่งกะว่าจะเน้นตัวนี้แหละครับ
ยาย
ค่ะ
ค่ะ
นะ
เอาลองเบิง
ลองเบิ่ง
ลองเบิงไปเป็นแนวคิดแนวอ่านเด้ออย่าเฝ้ามั่นใจ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วหาโค้งสุดท้ายบุม
บาทนี้ล่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่
อืม
เลขวิ่งหลุดเดี๋ยวเด้บาทดิ
อืม
ให้ว่าคุณย่านางนี่
ให้หากับหยังก็หึ
อ่า
ให้หากับ สามหรือหยัง
หากับสองบัง
หาเออหากับสองเนาะ
หากับสองครับหากับสอง
เอออันงวดนี้มีเจ็ดกับห้า
เลขวิ่งคุณยายถ้าหลุดปีละครั้ง
<laughs> จะไป
อ่ะปีนี้หลุดแล้วครับ
จะไปนับอยู่วันนี้
บาทนี้นี่งวดสิมานี่ครับเบิ้งโหลดเลขวิ่ง
อืม
นะครับ เบิ้งดีๆ
ค่ะ
วิ่งเจ็ดโรดบัดนี้เต้
ครับ
ค่ะ
วิ่งเจ็ด
รวยไม่เลิกตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากที่เลขหลุดนะคะทั้งบนและล่างเนาะงวดถัดมาจะเข้าสามตัวตรงๆค่ะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเราเรามาลองรอติดตามกันเนาะ
อืม
อ่ามารอติดตามเบิ่งเอาคุณยายบาทนี้
เอาสามตัวเจ้าคือบ่วงสันนาย
ฮะ
สามตัวนะห้าเก้าสามห้าสามเก้านี่
ค่ะคุณยายจะให้เน้นตัวไหนคะ
เออห้าสามเก้านี่แหละ
อ๋อ
ห้าสาม
เอาสามตัวเน้นหาสามเก้าอันบ่ครับ
จ้า บาด
เอา
บาดนั่นคันขี้ออกมาเบิงอีกห้าตัวใดมันมาแห้งจังเลย
ครับ ครับ
เป็นตัวเล่นโอ้ตัวรองมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่จริงนะสามเก้ากับหกสามนะมันมามันมาจากหกสามนะหกสามมาจากสามเก้าหรอเพราะว่า
จ้า จ้า
คุณยายจับตีลังกาเทียมันตีลังกา
สามกับเก้าตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ตามตีร่างกาย
เอาอันนี้ก็เป็นต่องวดเนาะครับคุณยายเนาะเดี๋ยวช่วงกลางงวด
จ้าจ้า กลางหวดกลางโค้ง
ให้พิจารณาเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเราจะค่อยมาว่ากันอีกครับผมเอา
เพิ่มเติมอีกจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณยายนางหลาย ๆ ครับผม ขอบคุณคร
จ้าจ้าสวัสดี
ขอบคุณค่
ับ
จ้า
ะ
ร่ำรวย